ความเลิศล้ำคือวิธีทำหรือผลลัพธ์สวัสดีครับ ผมมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อนๆครับ รอบนี้เรามาเจอกันรอบของ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งหลงเหลงนะครับเออเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ทุกๆวันพุธนะครับเราจะมาเจอกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเรียกว่ามาร่วมพูดคุยแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรยังไงก็ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ติชมกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ เออเพื่อนเพื่อนครับ จากชีวิตจริงของแต่ละคนเนี่ย ต่างเห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เลิศล้ำมันเป็นสิ่งที่หรูหรามันเป็นสิ่งที่ ใครต่อใครก็มาดหมายแล้วก็ต้องการนะครับ อืม เพราะว่า ผลลัพธ์อันนั้นคือผลลัพธ์ที่ เป็นความคาดหวังนั่นเองนะครับผลลัพธ์ที่ให้คุณค่านั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่ ให้มาซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังและต้องการนั่นเองนะครับ เออแต่แต่ พอเราพูดถึงว่า ความเลิศล้ำเนี่ย มันคือผลลัพธ์เหรอครับ นะครับ เออมันมันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ส่วนวิธีทำล่ะครับ วิธีทำมันก็ จะนำพา จะเป็นช่องทาง จะเป็นเส้นทางเพื่อให้ ผลลัพธ์นั้นมาถึง ต่อตัวเราหรือให้ตัวของเราเนี่ย ไปถึงยังผลลัพธ์อันนั้น นะครับ ผมว่า อันไหนมันจะเลิศล้ำมากกว่ากัน แต่ผลลัพธ์ เราไปทำอะไรมันไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่วิธีทำ วิธีการทำ เราสามารถทำได้ เอ่อหนึ่ง บวก สอง อ่าเราก็ได้สาม แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราเอาสองไปบวกสองมันก็ได้สี่ ใช่ไหมฮะเออ หลายคนก็เคยยกตัวอย่างอย่างนี้กันมาแล้ว ชีวิตจริงของเราก็เช่นเดียวกันครับ ที่เราบอกว่าชีวิตเรายังตกอับชีวิตเรายังลำบาก ชีวิตเรามันแรนแค้น ถ้าเราดูแบบรวมๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เศร้าใจมากนะครับ แต่บนความเศร้าใจอันนี้บนภาพรวมอันนี้ เราเถิบเข้าไป ให้มันใกล้กับชีวิตจริงของเรานะครับ แล้วไปลองแยกย่อยดูว่าเอ๊ะแล้วตรงไหนนะที่ เราไม่สามารถปรับเปลี่ยน ค่าของชีวิตได้เลย แล้วตรงไหนที่มันสามารถปรับได้เปลี่ยนได้ นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับที่เราเรียกว่าวิธีทำ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดชีวิตของเรา มันเป็นหนึ่งในวิธีทำ ตัวเลือกไหนที่เราสามารถปรับได้ ที่เราสามารถสลับได้ที่เราสามารถแลกกันได้ ที่เราสามารถขยับได้ ลองหาวิธีนะครับ ลองหาวิธี เพราะการหาวิธีตรงนี้คือการ ให้โอกาสกับตัวเอง ในเมื่อเราสามารถปรับได้เปลี่ยนได้ขยับได้ วันนั้นแหละครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น มันก็ย่อมจะเป็นผลลัพธ์ ที่เราคาดหวังที่เรา ต้องการแล้วก็ ให้คุณค่า ต่อตัวของเราตามที่เราได้ คิดแล้วก็ คาดหวังไว้ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มาสำรวจ วิธีทำ วิธี การที่จะให้ผลลัพธ์ ของชีวิต ได้เกิดขึ้น ได้มีผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวังกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะครับเจอกันใหม่ โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันพุธหน้า ขอบคุณครับ